สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามและรับชม YouTube ช่อง Workman Channel at อัศวินนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตร สอง ตัวบนตรงประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ นำมาให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในตัวเลขการคำนวณได้รับชมนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube Workman Channel ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่ง แล้วกดรูปกระดิ่ง ที่พิมพ์ว่าทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนไปยัง โทรศัพท์ของท่านนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดติดตามคำว่าทั้งหมดก็จะไม่ได้รับชมในทุกคลิปวิดีโอที่ลงนะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าก็ มีการลดการมองเห็นลงนะครับสำหรับทางช่อง YouTube ในปัจจุบันนี้ สำหรับทางช่อง Workman Channel at อัศวินนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเพื่อเป็นทางและความบันเทิง สำหรับสถิติผลการออกของ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีดังนี้นะครับ เพื่อนำมา ในการคิดคำนวณตัวเลขเพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ สอง พฤษภาคม หกสี่ ออก ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง สอง ตัวล่างออก หนึ่งแปด สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ออก หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า สอง ตัวล่างออก หนึ่งสี่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ออก สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง สอง ตัวล่างออก สี่ห้า สิบหก มิถุนายน หกสี่ ออก หกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สอง ตัวล่างออก หนึ่งเจ็ด หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ในงวดล่าสุดออก เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สอง ตัวล่างออก หนึ่งเก้า นะครับ ส่วนวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นี้ก็รอผลออกนะครับ ต่อไปก็ จะให้อาจารย์ปูมาบรรยาย ให้ท่านผู้ชมได้รับ ชมรับฟังนะครับในสูตรตัวเลขนี้นะครับ เชิญท่านผู้ชม รับฟังเสียงอาจารย์ปูได้แล้วนะครับ
เฮ้ สวัสดี วัยรุ่น ทั้งวัยรุ่นเก่าและวัยรุ่นใหม่นะ ส่วนคนที่มีอายุแล้วก็สวัสดีเช่นกันนะ ในสูตรนี้ก็จะมีสองสูตรนะแยกเป็นสองส่วนเพื่อนำมาจับเป็น สองตัวตรงบนก็จะมี หนึ่งโหลพอดีนะหรือว่าสิบสองชุด ก็จะมาเริ่มเลยนะ ข้ามไปในงวดถัดไปแล้วนะเพราะว่าก็ มีอีกหลายงวดที่ต้องบรรยาย สูตรนี้สูตรแรกใช้ หลักแสนบวก หลักสิบล่างนะ ก็คือเลขหกและเลขหนึ่ง หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด จากนั้นก็บวกเพิ่มก็เป็นแปด บวกเพิ่มอีกสองก็เป็นสิบบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็น สิบเอ็ด ถ้าบวกถึงสิบแต้มก็ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง เป็น ตัวกำหนดในแต่ละสูตรนะตัวเลข ส่วนสูตรที่สอง หลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง ก็ สี่บวกเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองจากนั้นก็ลดแต้มลงเป็นสิบเอ็ด สิบ เลขที่อยู่ด้านหลังก็กำหนดให้เป็นตัวเลขที่นำมาจับเป็นคู่ชุด <coughs> พูดไปพูดมาก็เพี้ยนไปหมดแล้วเสียงนี้ ก็มีเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ก็เข้าคู่ชุด เจ็ดสองตรงๆนะเพราะว่าก็ออกเก้าเจ็ดสองก็มาตามผล ขอพัก ดื่มน้ำก่อนนะ คอแห้งเหลือเกินตอนนี้ อ๋อก็มาว่ากันต่อ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะ หลักแสนคือเลขสองหลักสิบล่างคือเลขสี่นะ ดูตรงจุดสีเขียวที่ทำไว้ สองบวกสี่ก็เป็นหก หกบวก ตัวเลขที่พิมพ์เป็นสีน้ำตาลหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบ เลข สูตรแรกก็จะมีหกเจ็ดเก้าศูนย์นะส่วนสูตรที่สองก็ตำแหน่งเดิม หลักพันหลักสิบบนสิบล่างบวกรวมกัน ได้ผลลัพธ์แล้วก็ลดแต้มลง ตรงนี้บวกได้สิบสามลดก็เป็นสิบสองเป็นสิบเอ็ด ก็นำมาประกบคู่ก็มี เข้าคู่ชุดหกหนึ่ง สองตัวบนตรงๆอีกครั้งนะก็ บรรยายไม่ทันก็ให้ วัยรุ่นดูเอาเองนะเพราะว่าก็มีชุดตัวเลขให้ ไว้แล้วก็มีตำแหน่ง ตัวเลขที่ พิมพ์ออกมาในแต่ละจุดก็ให้ สังเกตเอาเองนะเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ พอจะเข้าใจง่ายอยู่นะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ดู ตัวเลขเอาเลยนะเพราะว่าก็มีสิบสองตัวเลขที่ เป็นตัวเลขโครงสร้างสองตัวตรงบนนะเพราะว่าก็เข้ามาหลายครั้งก็รอลุ้นว่า วันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่ตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ก็เข้าอีกแล้วนะ หนึ่งเจ็ดสองตัวบนตรงๆตามที่ได้จับเป็นคู่ชุดตาม สูตรแรกและสูตรที่สองก็เข้าหนึ่งเจ็ดสองตัวบนตรงออกห้าหนึ่งเจ็ด ก็ว่าไปในงวดวันที่สิบหกกคหกสี่เลยนะ ก็นำเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้านำมาตั้งเหมือนเดิมตำแหน่งเดิม หลักแสน จุดสีเขียวๆ แล้วก็หลักสิบล่างจุดสีเขียวๆนนำมาบวก กันนะ เจ็ดบวกสองก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบ สิบบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบสาม หลักสิบบนก็จะมีเก้าศูนย์สองสามนะตามสูตรนี้ แล้วก็ สูตรที่สองก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะเพราะว่าก็ ทำให้เป็นชุดสองตัวตรงบน ก็จะมีสิบสองชุดหรือว่าเป็นเลขโหลนะ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวในงวดนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมาเก้าสี่สองสี่หรือว่าสามหกนี่แหละ ก็รอลุ้นว่าจะมาตามนี้หรือไม่ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ สูตรสองตัวตรงบนสำหรับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งกดคำว่าทั้งหมดได้นะเพื่อจะได้ เพิ่มการมองเห็นนะถ้าไม่กดติดตามแบบนี้ก็ เวลาลงคลิปวิดีโอต่างๆก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนเลยนะ สำหรับสูตรนี้ก็ เป็นเพียงแนวทางนะ ก็รับชมเพื่อ ความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องของเรานั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้น สำหรับสูตรต่างๆก็ทยอยลงให้ วัยรุ่นทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นวัยแรกแย้ม ก็มีที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ ขอบคุณขอบใจนะทั้งที่อยู่ใน ประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ก็ขอบคุณก็ขอให้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไป ส่วนใครที่แอบดูก็ ก็ไม่ว่ากันหรอกอืม สำหรับ วันนี้ในส่วนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็รอเลขธูปต่อไปนะเดี๋ยวปู่จะจุดธูปให้ได้รับชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะ